สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มา วันนี้มาอยู่กับหน้างานหม่องเทลูกรังครับ ลงไปทำอะไรครับ บ่าวจอน โอ้ นึกว่าจะตกคลอง บรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ครับ เทลูกรังมาแล้ว เกือบสุดสายแล้วครับ เกือบสุดสายแล้วนี่ สุดตรงนี้เลยนี่ สุดตรงหกล้อนี่แหละ นี่ เส้นนี้เกือบ 2 กิโลครับ เส้นเดียว นึกว่าจะตกคลองเว้ย แค่ลงไปทำอะไร มันเป็นจั่งใด ไปเบิ่งครับ เป็นยังไง ไปเบิ่งครับ เอ้า ล้อทำไมแบะๆ อย่างนั้น บ่าวจอน เป็นอิหยัง เป็นจั่งใด อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นยังไง ไม่เห็นหรอ
อันห้องเนี่ยมันมีอะไร
อ๋อ กล่องโหลดมันบี้
มันบี้
อ๋อ มันก็เลย คานหน้ามันเลยล้ม โอ้ กล่องโหลดมันบี้ครับ นี่ครับ กล่องโหลดมันบี้ครับ
แม่น ไปแยกล้อมือ
ฝั่งไหน ฝั่งหรือ ต้องถอยหลัง ถอยหลังเลยเบาๆ
ถอยบ่ล่ะ
ถอยค่อยๆ ไหม มันต้องถอย กล่องโหลดมันบี้ไหมบุญดำ กล่องมันเบี้ยวเลยอะ มันบี้ลงเลยอะ เออได้อยู่ กล่องโหลดมันบี้อยู่
เบาเบาเบาตรงแล้ว
เล่นมานี่ก็หนึ่งเก็บตอนนี้
<laughs> ได้อยู่บ้าเจ้าพวงมาลัยตรงๆเด้อ
ต้องกดมันแตกค่อยๆนะ
กล่องโหลดมันแตกเออ ค่อยๆค่อย วายุจะลงมาหยังวะ พวงมาลัยตรงๆได้อยู่ ค่อยเล่นไปได้ปะ
พูดถึงสองขาเนาะ
เออมันเบี้ยวสองหางเลย
ไปหนาไปเลย แดดไป
ข้าหนามันล่มข้าหนามันล่มมากหนาเลย สแลกเบี้ยวเบี้ยวอะ สแลกน่าจะยืดหมดเลยฮะ
ต้องรวยไปเลยก็อยากใช้แบบบ้าน
แมน
ครับแดดต้องเลย
แสดงว่า
ใส่
แสดงมันเสียว่าดำ
สแลกมันน่าจะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนึงอ่ะบ่ฮู้ว่าเกี่ยวมันยืดบ่
แสดงว่าเสียดอกพูดถึงไม่รู้ตรงนี้ ว่าเสียดอกแสดง
โอ้บ่เสียดอกเพราะว่ากล้องโหลดมันยุบลงนี่
มันมั่วได้ไง
เออมันงออยู่แต่มันบ่เสียดอกบ้าค่อยๆขับไปได้บ่
ว่าตัวห้องมันเสียไหม
เออมันยุบลงไหม
มันมีบ่แบบนั้น ใช่ลุง
ตัวห้องมีขายบ่ละหันใส่
นี่
ว่าแต่เนี่ยมันต้องเอาสันของเขาดิ
แต่ว่าถ้าหามันมีมึงต้องหาแตะคางอยู่ไหมมันจะแข็ง
อันนี้มันบ่มีแปะข้างเด้
ตัวนี้แปะคางเลย หาเลือกตัวหาเด็กเลยแปะคางเชื่อมเลยมันแข็งอ่ะ เขาก็วนไปนี่เลยนั่นเลย ทุกตัวเลยทั้งเก่า
เบ้าที่จริงเฮาถอดกล้องโหลดออกอะเฮาก็ใส่ได้เด้แต่ว่าหนามันสิต่ำจักหน่อยแหม
ไม่ได้ถอด
ผมว่าถอดออกมันก็ใส่ได้
ตัวดอกเออเฮาแต่ว่าเฮาก็เปลี่ยน ว่าเปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนแค่แสดงแค่
ครับ ให้แสลกมันสั่นลง
บ่ขาด
สะดือบ่ขาด
มาน้ำมันอีกเยอะ
แสดงมันแม่น
ร้อยครับซ่อมหน้างานเหมือนเดิม ก็มีปัญหาก็ต้องแก้ไขเดี๋ยวผม ไปเอา แม่แรงอยู่บ้านลูกพี่ครับบ้านพี่หมวย เดี๋ยวเอา แม่แรงบ้านพี่หมวยครับเดี๋ยวผมไปเอาให้ เอาแม่แรงมาให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไปซื้ออะไรอยู่ละหานทรายให้ครับอู้จากนี้ไปหานทรายไกลเติบ แต่ว่าทำยังไงครับเราก็ ทีมงานมีปัญหา มันก็ต้องช่วยกันแก้ไข พอดีบ้านลูกพี่อยู่ใกล้พอดีครับ พอได้พึ่งพาอาศัยกันอยู่ ครับ
パーキングブレーキを引いてください。
โอ้ แม่ง เหยียบรถจน ไป ได้เลย อ้อย ไปใส่กัน สร้างบ้านโน่นมานี่ได้เรื่องเลยเนาะ
ว่าแต่
ฮัลโหลพี่
มา
<laughs>
เหนื่อยเลย
มาไปดู
เอาเหรียญนะ
มันเหลือจักตัว
บาบี้มาปุ๊บกูนี่ได้งานเลย
บ่ต้องใส่พี่ไปพี่ บ่ต้องใส่มันบ่ฮ้อน
ใส่
ฮอดบ่
รู้เลย
หอดอยู่
ดำเจียวพอดี
เหรียญหน่อย
มึงเอาจัก
เกือบหลับแต่กลับมาได้บ่าวจอนมา
ตันเลยไหม
<laughs> สั้นเลยดี
เกือบตายพี่น้อง
ดี
นี่
นี่ครับกล่องเลย
นี่แหละของเขมิ้น
<laughs> เจอของเขมิ้น เออ
สายแบกกันวะเกียบไม่ได้ยำทอตัว
ดีตัว ดีตัวแกบ่ล่วงตอนรถหนักเนาะแกเทหินแล้วแกจังนี่
เงืดลายปะ
ไปหัวซุกไปยังรถไถไปอย่างนั้นน่ะ
<laughs> อย่ามาคือหัวหลากตัวเว้ย
เอาก็บ่ง่อยเลย
โอ้
ซุบลงทางท่อเลยมั้ย
นี่นะครับกล่องโหลดสายแบกต้องเฮ็ดให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย
ผู้ดำนี่หัวจะเจ็บท้องเนาะผู้ดำกูว่าแล้ว
ล่อควงเลยว่าจอน
ควงเลยเหรอนะ
ขวางเลยเหรอ
เอามึงเฮ็ดจังไดจังเรียนนะตรงเลย
ถอยหลัง
ถอยหลังแล้วก็พยายามเป็นคนอยู่ล้อทางนี้ซอยครับว่าแม่นคนละข้าง <laughs> แต่มันก็เลี้ยวได้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็ขวางแน่เนาะ ดีแต่ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวถึงนะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ดีที่ไม่เป็นตอนรถหนักว่าซั่น
เดี๋ยวไปแดงใหญ่ของ เดี๋ยวไปเอาบล็อกมึงใส่เหลือเว้ย
ล็อกข้างหลัง
บล็อกมือเอาเลย
บ่ได้เอาบล็อกมาอัดอีกเนาะอยู่ไปพู้นใส่ดินแล้วก็ จอดอัดก็ได้
มาจังหน่อย พอพอเอา
มันเห็นช่างบ่เนาะ แบบปกติช่างบ่อยู่นี่มันเป็นหยังเดะ
ไอ้คน
คันกูว่าไก่เนี่ยยานเห็นตาขาวซะแล้ว
อืม
คันเห็นช่างบ่แล้วเป็นจั่งซั้นจั่งซี้โลดโอ้
หันจอนพูดละครั้งเอาบ่
เหลือใส่อีกหนึ่งครั้ง ข้อยว่าแม่งซุมนี้ร้ายข้อยแล้วว่ะแม่งบ่อยากโดนเนาะเทื่อสิไปเทื่อสิมาเนาะ แหนบแต่งพี่น้องนี่ทาง
มีลูกบอก เนาะนี่ในรถไถ
<laughs> หักอีกตัวล่างอีกนี่
โอ้ นี่นะจอน มึงก็ยังมาขันเขา
ฮะ นี่นะครับ รถบรรทุก รถหกล้อพี่น้อง
ได้มันยังไงวะ
รถขนหนักครับ ใส่ไปนำก็สิได้ซ่อมไปนำก็ธรรมดา ที่ก็หน้างานแน่
ไปขึ้นไม่ได้เพราะผมว่าอะไร
เอาไปแล้วขึ้นลง
เป็นเฮ็ดเป็นขึ้นเลย
เออ เดี๋ยวเป็นไรเอา หามบอกแล้ว
เรียบร้อยครับ ไปแล้ว จอห์นสัน จอห์นสัน นี่ครับ ปาวี่ครับ มามื้อแรกก็สิได้อยู่ว่างสามเที่ยวละมั้งมื้อนี้เพิ่นนี่ <laughs> ไปแล้วฮะ สิจอนน้ำซิ่ง เรียบร้อย อู้ นี่เขาปลูกแตงโมพี่น้อง เฮ็ดดี อู้ ย่างหลายว่ะ ปลูกแตงโม กำลังปลูกใหม่ครับ อู้ หลายไร่อยู่นี่ ฮึ คือจอดเนาะบัดนี้ อ๋อ หลบรถเขาบ่ อ๋อ หลบรถ ข้างหลังก็รถไถครับ เบียร์รถไถมา <coughs> อ่ะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ร่ำลาพี่น้องไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ